อืมอืม
เกียร์ใส่เราพอ
โอ้ย
เก็บ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสะใภ้อีสานเนาะทุกคน อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันพุธวันที่สอง ตุลาคมเนาะทุกคน ฮอดมื้อนัดหมายแล้วมื้อนี้จะพา พ่อจะพาเพื่อนมา สวนเขาให้งัวให้น้องควายเนาะทุกคนบ่แม่นน้องงัว ตอนนี้เพิ่นกะพากันมาฮอดนาแล้วเนาะเดี๋ยวสาวลาวจะถ่ายให้เบิ่งว่า วิธีสนเขาให้ควายเพิ่นเฮ็ดแบบใดสาวลาวก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อเนาะ ไปไปเบิ่งนำกัน กำลังต่ออีหยังนั่น
เข้ามัน
ต่อเข้า ให้น้องควายเนาะ ลูกกิ้งบ่อีพออีหยังอันนั้นอันเหลืองๆเพิ่นเอิ้นว่าอันใด
เนี่ย
แม่นจ้ะ
มาวิน
ฮะ
มาวิน
บักวิน
มักวิน
เอ้ย
ว่าลูกกิ้ง
อยู่บ้านเอิ้นหยัง
บ่ฮู้จักเด้หนูบ่ฮู้จักแหม
บ้านเอ็นบักหลอด
มักวิน ฮัก
เอาตุ้ยให้พี่เด้อ
บ่เคยเห็นเพิ่นซนเขาให้ควายให้งัวจักเทื่อหากะสิเห็นนี่ล่ะ
โอ้ย
นี่เด้ตัวแท่งดังมัน
โอ้
เป็นไงโพดอีดีเนาะ
ใหญ่พอซื้อสนใหญ่
แม่มันเนาะ
แม่มัน
เอาไว้ผูกล่ามเอาอันเส้นใหญ่
เจ็ดสิบห้ามันเด้อนี่ก็ได้
ใครว่าเฮาไปซื้อเท่าไรเส้นมาเนี่ย
เป็นโคนเพิ่นเฮ็ดขายจักบาทล่ะ
ประมาณหกร้อย
โอ้
คนหนึง มันก็ได้หลายเลยนั่งบาทเขาไปซื้อจังสี่ห้าสิบหกสิบบาทพุ่นบาทเนี่ย
โอ้ยเจ็ดสิบห้า
เนี่ยตัวนี้เจ็ดสิบห้ามันก็เอา มันมันมันซ้ำก็
เจ็ดสิบห้าดิ
คนหนึงมันจังเม็ดบัดนี้เขาก็มาไล่เม็ดใส่คือเขา
เออ
เขากินน้ำเม็ด
เทิงกันนั่นกับเราคนน้อยนั่น ร้อย ติดหนี้เราอยู่ห้าบาท ถือเงินไปว่าพ่อ
ซื้อเงินไปจักบาท
เออถือเงินไปร้อยเจ็ดสิบตัวแต่ติดหนี้ห้าบาท อันนั้น อันนั้นอันนี้ครับเราก็ร้อย ก็สิแม่นตัว
ส้นเข้าอีใส่วะ ใส่ก็บ่ถึก
ฮะ
โอ้ย
อันใด
ใส่นี่
ใส่บ่ถึงหยังมัน
ใส่บ่ถึกตัวอัน
แต่บ่ถือทาง
เออเพราะว่าอันตัวเฮามัดอันนี้มาอยู่รอดังมัน เออตามที่จริงมันต้องอัน มาทึ่งทึ่งมาทั้งผิดแล้วก็
อยู่ทางแก้ม
เอามันเสียนได้บ่แม่นบ่
เขียนบ่ได้มันติดหลอด ติดหลอดก่อน
ที่ไหนนี่มัน
เออ
มันอยู่ใต้
ไว้ต้องเบิ่งให้ดี
หลอดอยู่ทึ่งนี่ล่ะมาคันเฮาสิเสียนขึ้นมาจังซี่ติด
มันมาฆ่าตัว
กล้วยต้องสนเข้าไม่เซาเสียนดิ
เออมัน
อืม
เสียนอยู่ว่าเซาว่าเซาบ่เสียนมันดังอัน
อืม
เอ้ยว่าบัดนี้เพิ่นจังแค่บัดนี้สนแล้วแค่ดังขนาดเลยบัดนี้
ครับหนึ่งเข้าเคียงนี่ก็แค่เลยเด้
อืม
เขาต้องพยายามกันสวนแล้วเข้าเคียง มันสิบ่อยากให้เขาบ่ายนะ
แต่เที่ยวเบิ่งเรื่อยๆกล้วยมันใหญ่
อืม
เราอีบ่เก่งหรอก
น้ำ
แล้วอีนั่นอยากเก่งอยู่อีนั่นให้พ่อใหญ่แผงแล้วบอกให้พ่อใหญ่แผงแล้วให้เรามาเอารถ
เล็กตัวดูนี่
โอ้หาโตให้พ่อใหญ่แผงอีกยังสี่ก็
ขายแล้วบ่เลยขายตัวใด
ขายว่ากัน
ขายตัวใด
เออ
ขายตัวใด
ขายอีใหญ่ๆน่ะ
อีโม่ง
บ่มุมอีใหญ่อีแดงเลยล่ะอีหางยาว
เอามึงวันมีทั้งว่าแม่นั่ง แม่นบ่
ๆอืม
มึงว่าแม่เฒ่าอยู่ว่ะ
อืมนี่นั่น
ขายได้บ่เลย
สี่สิบบ่ไอ้ทำอันนี้
ใครทำคือว่า
เออ รุดรุดซื้ออยู่
ขาดทุนคือเก่าล่ะ ขายช่วงนี้จังใดก็ขาดทุน
แม่น
ก้างจ้องไงของไฟก้างจ้อง มันก็ใหญ่น้อย
เสียบก่อนของผู้มัน
หืม
โอ้ขั้นจ้อง
ได้บ่ล่ะ
เฮานี่บ่ โอ้ขั้นล่ม
มามามา
ขั้นล่มบางทีมันเป็นเรียกันบ่
เข้าไปในพุ่นไป
เลขสาธิตมันเบิ่ง
ไปไป
มันบ่สู่ตัวนี้
เออใส่เลยใส่เลย
ไม่บ่สู่ตัวนี้ คือดึงนี่
มันบ่เข้าข้างใน <laughs> ได้บ่ล่ะ โอเคมันบ่ยากดอก อืมเอาออกมาออกมา
เออตัวที่มันตัวนี้แง่พวกเขายัง
อยู่บ่
เอาไปก็เอาไปแม่นไปนำตัว
เอาไป ทั้งแม่ทั้งลูกคันไปแต่ลูกมันบ่ไป ไปไปไปลาไป ไปบักละ ดื้อโพดส้นเขาซะแล้ว มันดื้อมันบ่อยู่มึงเก่า ไปบัดนี้ มือสั่นวันดี มือนี้โซนเขา โซนเขาให้ให้ควายเนาะคุณไปะเดี๋ยวไปถึงคุณน้ำกัน เอาเอา
มาต่ำๆดูลูกต่ำๆดิ
เอาซอยกันเลย
ขาไว้ขาลูกมา
เอาบัดนี้
แม่นว่าล่ะพ่อใหญ่สม สายไฟล่มสิพอแล้ว
นั่น
ล่มอยู่นี่บ่บ่ได้เลือกนี่พ่อใหญ่สม
แม่นบ่
เอาออกซะพอพอพอ ล่มสายไฟขาดเป็นเรียงไงนี่ เอามาต้นยางขึ้นมา
ต้องช่วยบ่
แม่นแม่นสายไฟ
มามามาใส่นี่ใส่ต้นยางต้นนี้
เอาค่ะ เอาเอาไปน้ำควายแล้วบัดนี้
พุ่นพุ่นก็คอกหัวพุ่น พูดพูดเข้าไปใน
เอา เอาไปไปไป
ต้นนี้มันมีกู
อะไรกับต้นนี้ไง ต้นนี้ละ
เกี่ยวรอดเกี่ยวรอดลง
อืมเอาเอาบัดนี้
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเออเกี่ยวเกี่ยวลง
บ่ให้มันล่มบ่
ลมลมมันมาลมดอกเด้อสิเก็บแล้วไหมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันสิล่ม
เอออย่า
อืม เออ
เออ
มึงเมื่อเอานั่น
กำลังหาเยี่ยม
วัดเที่ยงยังเก่งด้วย
เอาเอาบ่ซอย ไปน้ำแล้ว ควายแห้งคือหยังนี่
บ่ได้ขาบ่ได้ขา
เอา บ่ได้คาเด้อบักลาเด้อ เขาสิเฮ็ดรอให้แหม
มันสูงมันสูงเอาลงต่ำ
อืม
ได้ผสมเข้ากันก็ได้
เอาสูงมาตา
บัดนี้
เออมานั่นละตาขัน
โอ
เอายังเอามาอีกมาเออจัง
้
ยังเข้าไปบ่เนี่ย
ซั่นตัวดึงมาแบบนี้เลย
เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้าไปเออ
โอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ถอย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 
อย่ามาส่งงานเลย
เออนั่นละเออ
นั่นนั่นเอง เอาเป็นหยังมันก็ตายหรอก
สวมลง ยังยัง
เอาบัน
ยัง มึงสวมเชือกมึงสวมไป
โอ้ เฮ้อ
เอ้ยนั่นละถึงแล้ว เขาบ่ได้ขามึงชั่ว
เออ
เออ
เอาเอานั่นนั่นเออเออ
ถอยถอยออกอีกอย่างนึงยัง ถอยไปไกลเลยมึงให้มันมีกล้วย
ไม่ได้แดงขายอยู่ไกลเจ้าเออ
เออมันดีมันเหยียบกินเจ้าของ
เอาละ
เออว่ามัน
จัดการบัตร
เอาบัดนี้
รอให้ได้มึงนั่นเออนั่นเรากี่รอ
ขาดง่ายมัน
เที่ยงรอมาพอ
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆจุ๊บ
มันมีร่องอยู่
โอ้ยเหนียวกันด้วย
นี่
ฮะ
ยากระดอของมัน
หนังกล้วยกันเนาะ
อืม
คืองัวเลยดึงไว้เออมันบ่ตายหรอก
ดูไว้ดูไว้ มันเป็นยังอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
เอาเอาเอา
มันบ่ได้ดิ้น
มันแท่งยังว่าเขาอยู่สิพอแท่งไปบ่ดีสิ
เฮ้ยลองข้อกันสั่นละมันบ่เป็นหยัง
อืม
แจ้งบ้าน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บ
ถึงร่องเด้อพอ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ท่านเขาเด้อมันบ่ได้เขามักง่ายเด้อ
มาแท่ง มาแท่ง
เออ
มัน
หนึ่งสองสาม
หนังแน่นเด้อนั่นบ่แม่น
ได้แล้วบ่
เออ เอาเอาเอา
เออเออเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อย
เอาดินมากลายดิน
ดูเขาเดี๋ยวสูงรอให้แล้ว ดึงไว้ใกล้ๆ
โอ้ ใจเต้นตุบตับตุบตับอยู่ คนถ่ายคลิปก็ได้ บ่เคยเห็นจักเทื่อแหม
แล้ว แล้วแม่
โอ้เรียบร้อยบักลารอแล้ว เห็นบ่นั่นน่ะ
ดึงไว้ให้แม่เออ
เอาเอาสิไปนำแล้วบัดนี้
บ่เป็นหยัง
เขาเป็นยังมาทั้งที่กับอะไรทั้งคุณกับอะไร
มากับบ่ได้บาด
อืม
นี่อย่างนี้
ปั๊บ น่ะ
อืม
เอาปากกาแรงมาใส่ ได้แล้วบาด
เอาบัดนี้
ตัดบ่ได้
ว้ายเพื่อนนั่นนะคนจะส่วนไม่แท้
ได้แล้ว เอ้ยเอ้ย
มัน
วาสนาเขาสิคนแล้วเตี้ย
อืม
เรื่องเกี่ยวไหม
จ้าจ้าเกลือมีอยู่บ่พออยู่เหืออยู่นี่
นี่อยู่กับปุกอยู่ อยู่อันตันมีว่าสันได้เอามาว่าสัน
บ่ได้เอามาแล้ว
อยู่หันแม่อยู่กัน เข่งอันนั้นน่ะ
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
นี่มาถ่ายคลิปนี่เขาสิว่าทำลายสัตว์เขา
ไม่ได้ขาดอกเว้ย
มาจับคอมึงฟูงเด้ สิว่ามึงผู้รวมคิดสิว่าดิ
เออ
เห็นบ่อีตัด
เออ
ไปมามึงสวนกระแสเบิดเที่ยงมิลลิเลยว่ามีฮอดเขาสิกินแล้วบัดนี้
ไม่ได้จริง
เออ ต้มศูนย์มันมันเป็นครอบโป่งเนาะ จากครอบครัวล่มละลายเนาะมาหาปีได้เงินประมาณพันหน่อยล้าน
เชือกเนี่ยเราค่าเชือกเด้อพอเอ้ย
ต้องเชือกว่ะ
อันนี้เปิดแล้วเด้อวันนี้
เออ
ค่าเชือกยากอีกที่
รอดแล้ว
รอดเชือกกัน
ไอ้ไอ้มันจะข้าวเหรอ
เล็ก
เล็กออกแล้ว
เฮ้ยไว้เจ้าเจ๊
ที่ใส่ละเล็กพอ
บ้านที่ไม่ถึง
โอ้เลือดไหลเลย
ก็ออกเพิ่นละเรียก
แข้งบัดที่แรกมันกะทิ ไอ้บัวดา
เอ้า
อืม
ว่า
บัดนี้อย่าดื้ออย่าสนเด้อบัดนี้เด้อ
บ่สนแล้ว
เออ
สนไปแห้งแล้วเนาะ
เฮ็ดมันย่านย่านไว้พาไปหาผู้เจ้าน้ำ
ย่านหลายละลุ
ยังคอยอัน
ย่านมันรุดอีกดิ
อืมพอดีแล้ว
ยังสิบ่อันนี้
เอาพอ มันมันค่าอันแล้วมันบ่ค่าเสียกพอ
อืม
ในเสียกว่าล่ะ
อ๋อถึงแล้ว
รอดอีกแม่ตัวนี้แม่ รอดรอดทั้งที่
รอดตัวไหน
รอดข้างขึ้นมา
ตัวนี้บ่ วันความอยู่ทั้งคุณด้วยนะ
แม่นก็เอาป้องออกมันก็ตัวนี้มันก็อยู่นี่
แม่นแม่นถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันบ่กล้าดิ้นแล้วมันเจ็บ
บอกกินนี่แล้วบ่ถือ
โอ้บอกวินเอาโอ้ยคนบอกวิน
มันสิเป็นทำนองบางหน้าแบง
ว่าแล้วบอกวินเอาออกก้อนบันได้เอาเสียออกอีก
เออ มาแล้วง่ายแล้ว
บอกกินทั้งนั้นบ่ได้ใส่
อืม
ใส่ตะขางเดียวเขาถ้าเขาจะได้สองขาง
มันควบใส่ของขางละ
ใส่ขางเดียวมันบ่รอดิ
แมน
มันบ่รอบันไดได้กิน
เออ แล้วแม่น
เสื้อมาใส่มันน้ำเหมือนเรื่อง กระดิ่ง
เออจังค่อยซื้อเอา
กระดิ่งทองนั่นสิ บ่ได้เก็บดอกเว้ย
เออเดี๋ยวก็เศร้าดอก โอ้ยแม่มันเป็นหยังนี่ บ่แม่นมันคันดอกมัน
มีอันนั้นบ่มีแม่บ่
จังว่าแต่เก่ามันมีเด้คันมันนั่นน่ะเนาะ
ขั้นนึงผม
อืม
สาบาบ่มีดีกว่า
ว่ามันอยู่ในเขามันเป็นตัวแดง
นี่ สองมัน
บ่ได้สังเกตเบิ่งเนาะไปไกลมันยังบ่ได้อยู่
ตีมันเวลามันทางดัง
แม่นอยู่คือยังไง
ตีอยู่แต่มันก็ยังบ่อันนี้
ย่านบอกพ่อมัน
ๆบอกข้อบ่ทันมัดดิ
ที่
เคียงเข้าดิ
เออมัดเข้าก่อนเข้ามัดเลย
อืม
พอแล้วซ้ำน่ะเข่งแล้ว
นั่นนะ
มันค่อยย่านเอาอยู่ดอก
เคียงเคียงกะว่างานอยู่ดิเพราะว่าเสียข้าวหัดมัน คันว่าเฮาว่าเคียง
เขาอ่อนจิริบัน
อ่าซ้ำนี่ละ
แต่ว่าก็ยังดีดีจังซี่เพราะว่ามีเขาไว้บ่คืองัว
ก็คืองัว
งัวมันอยากหลุน
เชือกมามัดบัดนี้
เสียอยู่ข้างล่าง
อืมอืม
เกียร์ใส่เราพ่อ
โอ้ย
เก็บ
ไว้ซ้ำนั่นล่ะ
<laughs> ตีลังกาเลย
โอ้เสียอ่อนๆเพิ่น ต้องหลามัน
สายข้อมันน่ะ
โอ้
สายข้อมัน
อืมนั่น
โอ้
เรียกยานนะ
เราก็เคยเห็นมันห่วงลูกมัน บ่เป็นหยังดอก เขาเฮ็ดรอให้ซื่อๆ
ลาวละ
แม่มันห่วงลูกมัน
นี่หาหมอ
เออ
ขึ้นบัด
กูขึ้น
แล้ว
ได้แล้ววะ
มาอีกเนี่ย
มาปฏิบัติอยู่
อืม
ตะกี้เวลาไว้พัด
เอากิน
ใจน้ำมากัน
เลียเลีย เออ เจ็บเด้อแฮงเจ็บตืมเด้อ
เจ้าอยู่ไป
มาอยู่กับน้ำสูงก็ยังอยู่
โอ้
แล้ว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 
เหือสะย้อน
แล้วโอ้โหใช่ปะ
รองงาม
เออ
เขาควายจะได้บัดนี้
ก็เลยสิน้องนี่ก่อน
โอ้ยไม่ได้ใช้ยากหรอกยากมัน
เดี๋ยว
จากว่า
มันดึงกัน
แมน
โอ้ยจังน้อยก็ให้ปากกาขี้ปากกาขี้เลยที่
ขี่แล้วลูกสายขี่แล้ว สองเทื่อแล้วเอาบัดนี้
ไว้ไว้มันไปรถ
ไปรถบาทมันแล้ว
ไปหาไปหาแม่งเหมือนเลย
มันบ่กล้าไปหนีดอกแมนอยู่หั่น
ย่าน
เข้าเข้าบ่ถึงปาก
โอ้ยย่านนี่พอ
แม่นอยู่
ย่านเอาไว้
อืมโอ้ย่านอีหลี
ตั้มมันก่อนกำลังอยู่พอ เพ่งเขาอีกพ
โอ้
เข้า
แต่มันคืน
เข้ามันหักนะ
เต็มพอดีสิบเดือนวันที่หนึ่ง
แม่นบ่
ว่าง
โอ้ สิบเดือนเต็มแล้วปักลาน้องปีใหม่
ไปกับ
มามามา
ตื่นอยู่
ไป
ไปตัว
อื้อ
หัวมัน
นั่นดิ
รอแล้วรอแล้วบัดนี้บ่เป็นหยังแล้วดอก
เอาละปานพอดีแล้วพอดีพอดี
บ่บ่เก่งบ่เก่ง
พอดีพอดี พอดีแล้ว พอดีพอดีพอดี
เพราะว่าวันย่ามเขาดึงมันสิบ่อยู่หั่นเด้
นั่น
ดินมันสิแล่นขึ้นมันเส้นอยู่
เออ
โอ้ครับครับ
เอาบัดนี้
บานกันมึงเรียนบ่ได้บาน
เออ
เห็นบ่ละเล็ก
คุณแม่เล็กเนาะ
เฮ้ย
บ่มีแต่เล็กน้อย
เอาแล้วแล้วบัดนี้ เอาแล่นแล่น ยาอยู่พี่ละอยู่ห้องม่วงมีอยู่ ไปไปออกลาไปรอแล้ว อืม ไป แล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนมือสั่นวันดี ส่วนเขาเศร้าดื้อแล้วบัดนี้ บ่แหกกดแล้ว อ่าทุกคนตอนนี้กะเวลา อ่า เวลาบ่ายสองโมงสาวเก้านาทีเนาะทุกคน ส่วนเขาแล้วแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนกะสบายใจแล้วมือสันวันดีเนาะ มือถึงมือนัดหมายเพิ่นก็มาเฮ็ดอ่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเป็นจังใดสเราจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆไปเนาะ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สเราขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อเอาไว้พบเจอกันในคลิปหน้า สบายดี